ที่นี่นานแล้วเรายังไม่มีบ้านอยู่เลยอะไปหาบ้านกันไหม
เฮ้ยลงประกาศลงเฟซนะเพื่อน เนี่ยขายบ้านด่วนอ่ะ แกดูไหมหรือจะไปซื้อเลย
ไปดูก่อนไหมไป
ไปดูกันไปครับครับเดี๋ยวผมไปดูครับ ใหญ่สวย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 มากอ่ะเฮ้ยมีแอร์แถมด้วยเพื่อน เฮ้ยมีแอร์ด้วยว่ะครับ
เจ้าของบ้านครับ
บ้านไหมครับ
อยู่บ้านไหมครับ
จะซื้อบ้านหลังนี้ครับ
ซื้อบ้านครับ
มาซื้อบ้านเหรอ ฉันไม่ขาย แต่ฉันจะให้เลย
โอเคครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปเข้าไปเลย
เจ้าของบ้านแน่เลยเห็นรีบวิ่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
แปลกว่ะ
มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
อยู่ครับมีแรงครับ
เจอกันอีกแล้วนะ ไอ้พวกไม่รักดี วันนั้นแกฆ่าฉัน วันนี้ ฉันจะฆ่าแกบ้างเป็นไง
ไม่เอาครับผม ไม่เอาครับ
ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ จะทำอะไรมึงล่ะ ทำอะไรมึงเล่า กูทำอะไรมึง
มึงกดมือ
เป็นไรวะ เจมส์ กูฝันร้ายว่ะ
เหรอ
หลังนี้ด้วย
จริงเหรอ
เดี๋ยวกูไปเล่าให้เขาไปฟังตอนเช้า
จริงอ่ะ
เออ มา เมื่อคืนฝันร้ายว่ะเพื่อน
เหรอฝันว่าอะไรเหรอ
ฝันว่าเจ้าเราโอนกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมาเอาชีวิตเรา
เขาจะมาเอาทำไม
เขาหาว่าเขาแก่ไปฆ่าเขา
เขาจะมาเอาทำไม
จะไปรู้ไหม
แกจำฉันได้ไหม ก็แกไง ที่ลากศพฉันไปทิ้ง เมื่อวานเจ้าก็จัดการน้องชายแกไปคนหนึ่งแหละ วันนี้ ฉันจะจัดการแกบ้าง
เฮ้ย มีขึ้นมา อะไร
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 มีคนเจอตัวกู
ใคร
ไม่รู้ อะไรเจ้าอาจารย์อะไรไม่รู้อะ
จริงเหรอ
จริง
คนที่เข้าฝันเขาเปล่าวะ
ไม่รู้ แล้วก็มาตัวกูแล้วบอกว่าเอามึงไปแล้ว
ไม่ใช่
หลังจากนั้น7 วัน ทั้งสองก็ได้ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ เป็น EP สุดท้ายครับผม ไว้เจอกันใหม่เรื่องต่อไปขอบคุณครับ